ชีวิตก็เหมือนสปริง ถ้าคุณแข็งแรงสปริงก็จะอ่อน แต่ถ้าคุณอ่อนแอ สปริงก็จะแข็ง วันนี้เรามาชวนกันพูดคุยถึงในเรื่องของ ความคิดรวยความคิดจนแล้วกันนะครับ มันมีเรื่องเล่าของเอดิสันนะครับ ในขณะที่เอดิสันเนี่ยนะประดิษฐ์คิดค้นหลอดไฟอยู่นะครับ เป็นหลอดไฟแบบไส้ร้อน เริ่มแรกเนี่ยคุณเอดิสันก็ทดลองเอาคาร์บอนเนี่ยมาทำไส้หลอดไฟนะแต่ก็ไม่พอที่จะประสบความสำเร็จได้นะคุณเอดิสันก็คิดค้นวิธีต่างๆเนี่ยก็มีในเรื่องของการใช้โลหะผสมแพลทินัมนะกับ อิดีเรียมนะก็ ไม่สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จหรอกนะเขาเองเนี่ยก็ได้ ทดลองเนี่ยนะมากกว่า สองร้อย กว่าเล่มนะไอ้เรื่องของการจดบันทึกเนี่ยเขาจดบันทึกเนี่ยไอ้เรื่องของการล้มเหลวล้มเหลวเนี่ยนะ ล้มแล้วล้มอีกนะ รวมกว่า สี่หมื่น หน้ากระดาษนะครับที่คุณเอดิสันเนี่ยจดไปนะครับ ในช่วงระยะเวลาถึงสามปีนะ คุณเอดิสันก็นั่งทำงานน่ะนะหัวปักหัวปั๊มเลยนะถึงวันละ สิบแปด นะถึง สิบเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียวคุณเอดิสันเนี่ยมีเวลาพักผ่อนวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะบางวันเนี่ยคุณเอดิสันก็นอนบนม้านั่ง สามถึงสี่ ครั้งนะครับครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับนี่คือความยากลำบากนะในเรื่องของการที่ คุณเอดิสันเนี่ยกว่าจะผลิตหลอดไฟได้นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะเขาได้ฉีกไม้ไผ่ที่สานอยู่ตรงขอบนะพัดนะครับพัดญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเส้นบางๆแล้วก็นำเอา ไปผ่านกระบวนการ คาร์บอนไนเซชันนะเพื่อที่จะทำเป็นไส้หลอดไฟ ผลลัพธ์ก็คือเฮ้ยครั้งนี้เนี่ย มีประสิทธิภาพดีกว่าครั้งก่อนๆที่คุณเอดิสันเนี่ยทดลองมานะเป็นหลอดไฟที่ เอดิสันเนี่ยได้คิดค้นในช่วงระยะเวลาแรกๆนะเออแต่ก็ยังไม่ได้แบบแหมจะติดอะไรกันยาวนานนะ แม้เอดิสันเนี่ยจะล้มเหลว สำหรับในเรื่องของการทดลองครั้งแล้วครั้งเล่านะหลายพันหลายหมื่นครั้งนะครับ เขาก็ไม่เคยที่จะย่อท้อแล้วก็ไม่เคยที่จะถอยหนีสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเอดิสันก็พบกับความสำเร็จนะในการสร้างหลอดไฟที่ส่องสว่างไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณเองเนี่ยนะคิดที่จะ จัดการ หาวิธีในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยในแนวคิดที่บวกนะคุณเองก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจของตัวเองเนาะคุณเองเนี่ยก็พึงจะต้องเชื่อมั่น ในเรื่องของ ความรู้สึกของเรานะครับ ความรู้สึกของเราเนี่ยหรือความเชื่อมั่นของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยนะหรือว่าเป็นผู้ช่วยที่ดี ให้กับตัวเราเองนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยถ้าคุณเองเนี่ยคิดลบนะคุณเองก็อาจจะต้องเจอกับความรู้สึกเชิงลบเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยนะและไอ้ความจนมันก็จะตามมาเพราะว่าคุณไม่ได้ไฟต์ต่อคุณก็เจอเจอกับความล้มเหลวนะครับ ในใจคุณเนี่ยมันก็จะมีแต่ความหวาดกลัวความ จนนะหรือว่าความล้มเหลวเนี่ยปะปนปะเปกันไปหมดนะครับในสมองนะครับคุณเองก็จะไม่เจอเจอหนทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะเขาบอกว่าคุณเองควรจะปรับสภาพจิตใจให้ไปอยู่ในทิศทางที่บวกหรือว่าคิดบวกนะก็เผชิญความยากลำบากเนี่ยนะอย่างไม่ย่อท้อนะก็ลองดูคุณเอดิสันเนี่ยเป็นแนวทางคุณเองก็มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายแล้วก็มีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าคุณเองเนี่ยอยากจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยคุณเองก็ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากมันก็เป็นธรรมดาเนาะถ้าตัวเราเองเนี่ยไม่มีความเข้มแข็งคุณก็มีโอกาสที่จะพ่ายแพ้แล้วก็ล้มเลิกไปนะครับส่วนมากคนรวยเขาก็ฝ่าฟันนะอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยนะ ก็เป็นธรรมดาถ้าคุณเองปรับสภาพจิตใจนะหรือว่าปรับความคิด ไปในทิศทางที่บวกแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละปัญหาปัญหามันก็จะไม่กลายเป็นปัญหาอีกต่อไปนะครับ มันเอ่อผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะตัวอย่างหนึ่งก็คือสองแนวคิดนะครับคนจนเขาก็จะมีแนวคิดว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันยากว่ะเฮ้ยอย่าไปทำเลยนะทำไม่ได้หรอกนะแล้วก็ไปชักจูงคนอื่นอีกว่าเฮ้ยกูทำมาแล้วทำไม่ได้นะก็กลายเป็นชวนคนอื่นให้ลงเหวไปด้วยนะครับแต่คนรวยเนี่ยเขามีวิธีคิดอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าความยากลำบากอ่ะถ้ามันมาเยือนแล้วคุณต้องเผชิญหน้ากับมันจ้องตามันนะคุณเองด้วยจิตใจนะครับต้องแข็งแกร่งเข้มแข็งนะครับไอ้ความยากลำบากอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะแพ้ภัยตัวมันไปเองนะครับเคยมีท่านกวีหลู่ซุนนะครับเขาเคยพูดนะเป็นคำคมของจีนเอาไว้ว่านะครับเส้นทางคืออะไร ก็คือจากที่ที่ไม่เคยมีหนทางมาก่อน พอมันเหยียบย่ำไปเหยียบย่ำมา ขวากหนามต่างๆก็จะแหวกทางออกมาเป็นเส้นทาง เส้นทางก็คือ สิ่งที่คุณก้าวเดินนำคนอื่นไป แล้วก็ไอ้ขวากหนามที่มัน เคยกั้นขวางคุณน่ะ มันก็คือการกำหนดอนาคตเราถ้าเราไม่ก้าวผ่านไอ้ขวากหนามนี้ไปคุณเองก็จะ อยู่ในลูปนะครับของความ ยากจนหรือว่าไอ้ความ ที่ไม่มีอันจะกินว่ากันอย่างนั้น ส่วนมากเนี่ยนะ ถ้าคุณเองเนี่ยยอมเอ่อพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค คุณก็จะจนไปตลอดชาติ คนจนเนี่ยส่วนมากก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ยังไงมันตอนจบกูก็จะจน แล้วกูจะไปดิ้นรนทำไมนะ ไอตัวเราเองเนี่ยจะไปพยายามเพื่ออะไรนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เพราะว่า คุณเองอาจจะไม่ได้มีวิธีการจัดการความยากลำบากที่อยู่ตรงหน้าเพียงพอ มันก็เลยไม่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะ สายตาคนจนเนี่ยเขาก็จะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเป็นความลำบากไปหมดนะ ส่วนมากเนี่ยเรามักจะได้ยินคำพูดของคนเหล่านี้เนี่ยว่าอะไร โอ้ยฉันจะทำยังไง ทำยังไงดีอ่ามันจะผ่านไปได้ยังไง ใครจะช่วยกูวะ สารพัดที่จะเป็นข้ออ้างนะครับ แต่ในเรื่องของมุมมองของคนรวย ความคิดของคนรวยเนี่ยเขาไม่เคยคิดว่ามันมีความยากลำบากเลยนะครับ ในชีวิตนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอคนจนเนี่ยเจอความยากลำบากก็มักจะไม่คิดค้นหรือว่าไม่ค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหาพวกนั้น เขาก็จะคิดว่าโห ทำไมสวรรค์มันกลั่นแกล้งกูอย่างนี้วะ เทวดาฟ้าดินทำไมมันทำให้ชีวิตกูยุ่งยากอย่างนี้วะเนี่ย แต่คนรวยเนี่ยกลับคิดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าคนรวยเนี่ยเขาพอเขาเจออุปสรรคหรือว่าเจอความยากลำบากเนี่ยเขาก็ สรรหาวิธีนะหรือหาวิธีจัดการมันนะครับ เพื่อตัวเขาเองเนี่ยจะได้ไปถึงเป้าหมายถึงฝั่งฝัน แล้วก็ คนที่อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยก็จะได้สบายนะครับ แนวความคิดสร้างความร่ำรวยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณเองเนี่ยเผชิญหน้ากับความยากลำบากด้วยความเข้มแข็งแล้วโอ้โหความรวยเนี่ยมันไม่ไกลเกินที่คุณจะเอื้อมถึงหรอกจริงไหมครับนะถ้าเห็นด้วยขอหนึ่งไลค์ให้ผมขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดๆไปขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ